สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าค่อนข้างซับซ้อนด้วยในวันนี้ เราจะมาคุยกันเรื่องความสัมพันธ์ของเทพเจ้าฮินดูสององค์ ที่ไม่ค่อยเหมือนคู่อื่นๆ เท่าไหร่ คือพระพรหมกับพระสรัสวดีค่ะ
ครับผม
หลายคนอาจจะคุ้นกับคู่แบบพระศิวะ พระปารวตี หรือพระวิษณุพระลักษมีอะไรแบบนี้นะคะ ที่ความสัมพันธ์ดูจะ ชัดเจนกว่า
ใช่ครับ
แต่คู่นี้พระพรหมกับพระสรัสวดีเนี่ยมีความพิเศษ มีเรื่องราวที่แตกต่างออกไปจริง ๆ ค่ะ
เป็นอย่างนั้นเลยครับ คือความสัมพันธ์ระหว่างพระพรหมที่เราเรียกว่าพระผู้สร้างนะครับ กับพระสรัสวดีเทพีแห่งปัญญา วาจา ศิลปะ ดนตรี มันมีหลายชั้นเชิงมากครับ ทั้งในมุมปรัชญาแล้วก็ ตำนานปกรณัมที่แบบว่าหลากหลายมากๆ ไปจนถึงผลกระทบทางวัฒนธรรม การบูชาอะไรพวกนี้ด้วยครับ ซึ่งพอเราเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยจะช่วยให้เห็นภาพความลึกซึ้งของแนวคิดฮินดูได้ชัดขึ้นเยอะเลยครับ
ค่ะ สำหรับการสำรวจของเราวันนี้เราก็รวบรวมข้อมูลมาจากตำราปุรณะต่างๆนะคะ แล้วก็เรื่องเล่าที่สืบทอดกันมา ซึ่งก็นำเสนอภาพความเชื่อมโยงของทั้งสองพระองค์ในหลายบทบาทเลย เป้าหมายของเราก็คือจะมาลองสกัดแก่นความคิด หรือเกร็ดความรู้สำคัญสำคัญที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังตำนานเหล่านี้ดูค่ะ รวมทั้งไขข้อสงสัยด้วยว่าทำไมพระสรัสวดีถึงเป็นที่รัก ได้รับการบูชาอย่างกว้างขวางมาก ในขณะที่บทบาทของพระพรหมในฐานะเทพเจ้าที่คนบูชาเนี่ยกลับดูเหมือนจะค่อยๆ เลือนหายไป
ครับ เพื่อให้เข้าใจรากฐานความคิดนะครับ เราน่าจะเริ่มจากแนวคิดเรื่องศักติหรือฉักติกันก่อน คือในพระศยาฮินดูเนี่ยศักติคือพลังงานสร้างสรรค์ครับ เป็นพลังอำนาจฝ่ายหญิง หรือพูดง่ายๆ คือเป็นภาคที่เป็นพลังขับเคลื่อนของเทพเจ้าองค์ชาย อย่างเช่น พระแม่ลักษมีก็คือศักติของพระวิษณุ ท่านเป็นพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ โชคลาภ การค้ำจุนโลก ส่วนพระแม่ปารวตีก็เป็นศักติของพระศิวะ เป็นพลังแห่งอำนาจ การเปลี่ยนแปลง พลังธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ อะไรแบบนั้นครับ
อ๋อ เข้าใจหลักการแล้วค่ะ แสดงว่าพระสรัสวดีก็ทรงเป็นศักติของพระพรหม แล้วพลังเฉพาะของพระนางคืออะไรอะคะที่แบบว่าทำให้การสร้างของพระพรหมมันสมบูรณ์ได้
ถูกต้องเลยครับ พระสรัสวดีคือศักติของพระพรหม พลังของพระนางคือปัญญา หรือปรัชญา คือความรู้แจ้ง และก็คือวาก VAK หรือพลังแห่งวาจา เสียง ภาษาด้วยครับ นอกจากนี้ก็ยังรวมถึงเป็นระเบียบ ศิลปะวิทยาการทั้งหมดเลย ซึ่งทั้งหมดนี้แบบว่าจำเป็นมากๆมากๆ ต่อการสร้างจักรวาลของพระพรหมผู้ซึ่งมีมานัส หรือจิตอันยิ่งใหญ่ มีความคิดมีเจตจำนงในการสร้างนะครับ
อืพอจะเห็นภาพเลยค่ะ เหมือนกับว่าพระพรหมท่านมีไอเดีย มีพิมพ์เขียว แต่ต้องอาศัยพระสรัสวดีในการสื่อสารจัดระบบทำให้ความคิดเหล่านั้นมันออกมาเป็นจริงได้ แบบมีความหมายสวยงาม
ภาษา ไม่มีเสียง ไม่มีโครงสร้าง หรือไม่มีความรู้ที่จะจัดระเบียบความคิดนั้น การสร้างสรรค์ก็คงเกิดขึ้นไม่ได้ หรือถ้าเกิดก็คงจะแบบวุ่นวายไร้รูปไร้ระเบียบขาดความงามไปเลย ในเชิงสัญลักษณ์นะครับ พระสรัสวดีจึงเปรียบเหมือนการแสดงออก หรือ expression ที่ทำให้ความคิดหรือ thought ของพระพรหมมันก่อเกิดเป็นรูปธรรมขึ้นมา เป็นจักรวาลที่เราสัมผัสได้ ดังนั้นในมิติแรกสุดเลยสองพระองค์นี้แทบจะแยกกันไม่ได้เลยครับ พระสรัสวดีในฐานะศักติ คือพลังส่วนที่เป็นสตรี ที่ทำให้ภารกิจการสร้างของพระพรหมสำเร็จลงได้
โห น่าสนใจมากค่ะ เรื่องความคิดกับการแสดงออกนี่เป็นพื้นฐานสำคัญจริง ๆ นะคะ ทีนี้พอเราไปดูในตำนานปกรณัมต่างๆ หรือพวกพิรานัสเนี่ย เรื่องเล่าเกี่ยวกับสถานะความสัมพันธ์ของท่านทั้งสอง กลับมีหลายแบบเลย ไม่ได้มีแค่แบบเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีความหลากหลายมากทีเดียวครับ ในตำนานปุราณะบางฉบับอย่างเช่น พรหมปุราณะ หรือมัตสยาปุราณะบางส่วนนะครับ จะกล่าวถึงพระสรัสวดีในฐานะพระชายาโดยตรงเลยของพระพรหม ทั้งสองพระองค์ก็จะประทับเคียงคู่กันอย่างสง่างามบนดอกบัว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์คลาสสิกเลยของความบริสุทธิ์ การตื่นรู้ ภาพนี้ก็จะสื่อถึงความกลมกลืนที่สมบูรณ์แบบ ระหว่างสติปัญญาความรู้คือพระสรัสวดี กับพลังแห่งการสร้างสรรค์คือพระพรหมนั่นเองครับ
อืม ซึ่งถ้าจบแค่นี้ก็คงเป็นเรื่องของการกำเนิดไปนะคะ แต่ตำนานไม่ได้หยุดแค่นั้น
ใช่ครับ เรื่องที่ตามมานี่แหละคือจุดที่แบบว่าก่อให้เกิดความขัดแย้ง แล้วก็นำไปสู่ผลลัพธ์ที่สำคัญเลย ตำนานเล่าว่า พระพรหมเกิดความหลงไหลอย่างรุนแรงในความงามอันบริสุทธิ์ของพระสรัสวดี ซึ่งผู้ซึ่งเป็นพระธิดาของพระองค์เองนะครับ แล้วก็ทรงแสดงความปรารถนาที่จะสมสู่ด้วย
โอ้โห นี่ประเด็นละเอียดอ่อนมากเลยนะคะ ในเชิงความสัมพันธ์ การกระทำแบบนี้ถือว่าไม่เหมาะสมมากๆเลย แล้วเหตุการณ์ต่อไปเป็นยังไงคะ
ครับ พระสรัสวดีท่านก็ทรงรู้สึกอับอาย ตกใจ แล้วก็พยายามหลีกหนีพระบิดา พระนางก็แปลงกายเป็นสัตว์ต่างๆ บ้าง เหาะหนีไปในทิศทางต่างๆ บ้าง แต่พระพรหมด้วยแรงปรารถนาที่มันท่วมท้นมาก ก็ไม่อาจละสายตาจากพระนางได้ ก็เลยส่งสร้างเศียรเพิ่มขึ้นมาอีก3เศียรเพื่อให้มองตามพระสรัสวดีได้ครบทั้ง4ทิศ รวมกับเศียรเดิมก็เป็น4เศียรซึ่งมักจะเชื่อมโยงกับการรู้แจ้งในพระเวททั้ง4นะครับ บางตำนานก็เล่าต่ออีกว่า พอพระนางเหาะหนีขึ้นข้างบน พระพรหมก็สร้างเศียรที่5ชี้ขึ้นฟ้าไปอีก เพื่อมองตามพระนางต่อ
โห กลายเป็นเทพเจ้าห้าเศียรเลย แล้วการไล่ตามที่ดูเหมือนจะหมกมุ่นขนาดเนี้ยจบลงยังไงคะ มีใครเข้ามาเกี่ยวข้องไหม
เหตุการณ์นี้สร้างความไม่พอใจอย่างมากครับ แก่เทพเจ้าองค์อื่น ๆ โดยเฉพาะพระศิวะ ผู้ซึ่งถือเป็นเทพแห่งการทำลายล้างสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็รักษาระเบียบจักรวาลนะครับ พระองค์ทรงเห็นว่าการกระทำของพระพรหมเนี่ยมันเป็นการล่วงละเมิดจริยธรรม กฎเกณฑ์อันดีงาม หรือ incestuous desire เป็นความปรารถนาที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง ด้วยความพิโรธ พระศิวะในภาคไพรวะ เบรวาที่น่าสะพรึงกลัวนะครับ ก็เลยทรงลงทัณฑ์พระพรหมด้วยการใช้เล็บพระหัตถ์ตัดเศียรที่ 5 ที่มองขึ้นฟ้าออกไปเลย
โห การลงโทษรุนแรงมากเลยค่ะ แล้วมีผลอะไรตามมาอีกไหมคะ
นอกจากจะเสียเศียรที่ 5 ไปแล้วนะครับ พระศิวะยังได้สาปพระพรหมด้วย ไม่ให้ได้รับการบูชาอย่างแพร่หลายในหมู่มนุษย์ ไม่ให้มีวัดวาอารามใหญ่โตเหมือนเทพองค์อื่น นี่ก็เลยเป็นคำอธิบายเชิงตำนานครับว่าทำไมเราถึงเห็นวัดที่อุทิศให้พระพรหมน้อยมาก เมื่อเทียบกับพระวิษณุหรือพระศิวะนะครับ วัดที่ดังที่สุด และแทบจะเป็นวัดหลักวัดเดียวของพระพรหมเลย ก็อยู่ที่เมืองพุชกา ในรัฐราชฐานอินเดียครับ
อ๋อ นี่คือที่มาที่ไปของวัดพุชกา แล้วก็การที่พระพรหมไม่ค่อยมีคนบูชานี่เอง แต่เรื่องราวที่ดูรุนแรงขัดแย้งแบบนี้เราไม่ควรถอดความตามตัวอักษรเป๊ะๆใช่ไหมคะ น่าจะมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ซ่อนอยู่มากกว่า
อืม แน่นอนครับ ประเด็นนี้สำคัญมาก คือตำนานปกรณัมฮินดูมักจะเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ ความหมายหลายชั้น ไม่ได้มีเจตนาบันทึกประวัติศาสตร์เป๊ะๆนะครับ เรื่องนี้ตีความได้หลายแง่มุมเลย มุมมองแรกนะครับ เศียรทั้งสี่ที่หันไปรอบทิศ อาจจะแทนการรอบรู้ในพระเวทสี่เล่ม ซึ่งจำเป็นต่อการสร้าง แต่เศียรที่ 5 ที่มองขึ้นบนด้วยความปรารถนานั่นนะกลับแทนอัตตา หรืออีโก้ หรือตัณหา desire ที่ขาดการควบคุม แม้แต่เทพผู้สร้างก็อาจจะตกอยู่ใต้อำนาจนี้ได้ การที่พระศิวะตัดเศียรนี้ออก ก็เหมือนกับการเตือนว่า ความหลงผิด อัตตาที่เกินพอดี มันอันตราย ต้องขจัดออกไปเพื่อรักษาสมดุล
อืมอืม
มุมมองที่ 2 การที่พระพรหมผู้สร้างความคิด หลงไหลในพระสรัสวดีปัญญาความรู้ที่เกิดจากตน อาจจะสื่อถึงอันตรายของการยึดติดในผลงาน หรือความรู้ที่ตนสร้างขึ้นมา การหลงภูมิ หลงตัวเอง หรือใช้อำนาจความรู้ไปในทางที่ไม่เหมาะไม่ควร
ค่ะ
มุมมองที่ 3 การหลบหนีของพระสรัสวดี ก็สื่อว่าปัญญาที่แท้จริงนั้นบริสุทธิ์ เป็นอิสระไม่สามารถถูกครอบงำด้วยกิเลสตัณหา หรือการครอบครองด้วยอัตตาได้ครับ
โห การตีความเชิงสัญลักษณ์นี่ช่วยให้เข้าใจเรื่องราวได้ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วก็ยังมีอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจคือ การมองพระสรัสวดีในฐานะเทพีอิสระไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นอกจากสถานะชายาและธิดาแล้ว ในหลายธรรมเนียม โดยเฉพาะในกลุ่มผู้นับถือสายศักติ หรือแม้แต่ในความรู้สึกของผู้บูชาทั่วไปเอง พระสรัสวดีท่านทรงเป็นเทพีที่มีสถานะเป็นอิสระครับ ไม่ได้ผูกติดอยู่กับพระพรหมหรือเทพองค์ใดเป็นการเฉพาะ แม้จะทรงช่วยพระพรหมตอนสร้างโลก แต่หลังจากนั้นพระนางก็เป็นเหมือนสายธารแห่งปัญญา ที่ไหลเอื่อยไปทั่วจักรวาล ประทานพรแก่ผู้ที่แสวงหาความรู้และศิลปวิทยาการโดยตรงเลย
พอฟังแบบนี้แล้วทำให้เห็นว่าความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกัน ทั้งชายาธิดา อิสระ จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ใช่ความขัดแย้งซะทีเดียว แต่เป็นการสะท้อนแง่มุมที่ต่างกันของความสัมพันธ์ระหว่างการสร้างสรรค์กับปัญญา
ตรงประเด็นเลยครับ เราสามารถสังเคราะห์มุมมองนี้ได้คือ ในฐานะธิดา ปัญญาสรัสวดี ก็ถือกำเนิดขึ้นจากจิตสำนึกหรือความคิด เพราะพรหมซึ่งเปรียบเหมือนจิตแห่งจักรวาล หรือ Cosmic Mind
อืม
ในฐานะชายาปัญญา ก็เป็นสิ่งที่ชี้นำ เกื้อหนุนทำให้การสร้างสรรค์สมบูรณ์ ก็เลยเป็นเหมือนคู่ครองที่แยกจากกันไม่ได้กับพลังแห่งการสร้าง
ค่ะ
และในฐานะเทพีอิสระ ปัญญาที่แท้จริงนั้น มีธรรมชาติที่เป็นอิสระ ไม่อาจถูกกักขัง ครอบครอง หรือควบคุมโดยสมบูรณ์ได้เหมือนสายน้ำ สายลม ที่ไหลไปได้ทุกที่ครับ
เนี่ยแหละค่ะคือความน่าทึ่งของปกรณัมฮินดู ที่เปิดให้ตีความได้หลายระดับ ไม่ได้มีคำตอบเดียวตายตัว เหมือนเป็นกระจกหลายด้านที่สะท้อนสัจธรรมมุมต่างๆ ให้เราเห็น ทีนี้กลับมาที่คำถามสำคัญที่ค้างไว้ตอนต้นค่ะทำไมพระพรหมถึงไม่ค่อยได้รับการบูชา ในขณะที่พระสรัสวดีกลับเป็นที่นิยมอย่างสูง แพร่หลายมากๆเลยค่ะ
ครับ ปัจจัยหลักๆ ก็มาจากเรื่องราวที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นี้แหละครับ 1 คือ ผลกระทบจากตำนานเรื่องความขัดแย้งกับพระสรัสวดี แล้วก็คำสาปของพระศิวะทำให้ภาพลักษณ์ของพระพรหมดูเหมือนมีตำหนิในสายตาผู้ศรัทธาบางส่วน แล้วก็ถูกจำกัดบทบาทการบูชาไปโดยปริยาย
อ๋อ ค่ะ
2 คือธรรมชาติของบทบาทครับ พระพรหมคือผู้สร้าง พอการสร้างจักรวาลเสร็จแล้ว บทบาทหลักในการดำเนินต่อไปของโลกก็ตกเป็นของพระวิษณุผู้ดูแลรักษา กับพระศิวะผู้ทำลายเพื่อสร้างใหม่ ซึ่งทั้งสององค์นี้เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันวัฏสงสารการหลุดพ้นมากกว่าทำให้ท่านมีบทบาทในใจผู้คนมากกว่าพระพรหม
อืม เข้าใจได้ค่ะ
3. คือความสำคัญของปัญญาครับ ในทางตรงกันข้าม พระสรัสวดียังคงมีบทบาทสำคัญมากๆ เสมอ เพราะว่าปัญญา ความรู้ วาจา ศิลปะ เป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องการแสวงหาอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน นักศึกษา นักปราชญ์ศิลปิน นักดนตรี หรือใครก็ตามที่ต้องการความรู้แจ้ง แรงบันดาลใจครับ
ซึ่งก็เลยทำให้พระสรัสวดีได้รับการบูชาอย่างกว้างขวาง แล้วก็เป็นอิสระมากๆ มีเทศกาลสำคัญอย่างวสันต์ปัญจมี ที่เฉลิมฉลองพระนางโดยเฉพาะเลย อยากให้เล่าถึงเทศกาลนี้เพิ่มอีกนิดได้ไหมคะ มีความสำคัญยังไงบ้างคะ
ได้ครับวสันต์ปัญจมีเป็นเทศกาลที่จัดขึ้นในวันที่ 5 ของข้างขึ้น เดือนมาฆะ ตามปฏิทินฮินดูนะครับ
ก็จะราวๆปลายเดือนมกราถึงกุมภาซึ่งเป็นช่วงเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิในอินเดียพอดี ถือเป็นวันประสูติของพระสรัสวดี แล้วก็เป็นวันที่อุทิศให้กับการบูชาพระนางโดยเฉพาะเลย ผู้คนก็จะนิยมใส่เสื้อผ้าสีเหลือง ซึ่งเป็นสีที่เกี่ยวกับความรู้ การเรียนรู้ แล้วก็ความเบิกบานของฤดูใบไม้ผลินะครับ มีการนำหนังสือ เครื่องดนตรี อุปกรณ์การเรียนต่างๆ มาทำพิธีบูชา เด็กๆ ก็มักจะได้รับการสอนให้เขียนตัวอักษรตัวแรกในวันนี้ ที่เรียกว่า อักษรอารัมภา เพื่อขอพรให้เรียนเก่งๆ มีการจัดงานเฉลิมฉลองในโรงเรียน สถาบันการศึกษา วัดต่างๆ ทั่วประเทศเลยครับ เป็นวันที่เน้นย้ำคุณค่าสูงสุดของความรู้และปัญญาในวัฒนธรรมอินดูจริง ๆ
ชัดเจนเลยค่ะว่าปัญญานั้นถูกให้ค่าสูงส่งเป็นสากลมากๆ ขณะที่การสร้างถึงจะยิ่งใหญ่ แต่ก็อาจจะมีแง่มุมที่ไม่สมบูรณ์หรือเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้ว ทีนี้ถ้าเรามองในเชิงรูปเคารพหรือปฏิมาณวิทยา iconography บ้างล่ะคะ เวลาที่ทั้งสองพระองค์ปรากฏคู่กัน หรือแม้แต่ปรากฏองค์เดียว มีสัญลักษณ์อะไรที่น่าสนใจบ้างคะ อยากให้ลงรายละเอียดส่วนนี้หน่อยค่ะ
ได้ครับ เริ่มที่พระพรหมก่อนนะครับ แม้จะไม่ค่อยมีวัดแต่รูปเคารพภาพวาดก็ยังมีอยู่ ลักษณะเด่นคือมี4เศียรจากเดิม 5 แต่ถูกตัดไป1นะครับ หันไป 4 ทิศ แทนการรอบรู้ในพระเวททั้ง 4 ฤคเวทยชุรเวท สามเวท อถรรพเวท แล้วก็การดูแลทั้ง 4 ทิศ
ค่ะ
แล้วก็มี 4 กร ทรงถือสิ่งต่างๆ ที่มีความหมาย เช่น คัมภีร์พระเวท ปุสตกา อันนี้ก็สัญลักษณ์แห่งความรู้สูงสุด การสร้างสรรค์ที่มาจากปัญญา ลูกประคำ อักชมาลา ก็สัญลักษณ์แห่งการเวลา การนับรอบวัฏสงสาร การทำสมาธิ หม้อน้ำกัมมันทลุ คัมมันดาลู อันนี้ก็บรรจุน้ำอมฤตหรือน้ำแห่งการสร้าง สัญลักษณ์ของชีวิต การเป็นนักบวช แล้วก็ช้อนหรือทัพพี สรุกสรุวา ที่ใช้ในพิธียัดยะ หรือบูชายัญ สื่อถึงการประกอบพิธีกรรม การกระทำหรือกรรมนั่นเองครับ
อืม
แล้วก็จะประทับบนดอกบัว พัดมา สัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ การกำเนิดจากที่สูงส่ง การอยู่เหนือโลกวัตถุ ส่วนพาหนะก็คือหงงห่ำซ่าครับ เหมือนกับพระสรัสวดีเลย สื่อถึงปัญญา การแยกแยะ
โอ้โห สัญลักษณ์แต่ละอย่างมีความหมายลึกซึ้งมากเลยนะคะ แล้วพระสรัสวดีล่ะคะ มีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมอีกบ้าง
ครับ พระสรัสวดีมักจะปรากฏในลักษณะที่งดงาม เปี่ยมด้วยความรู้นะครับ สัญลักษณ์สำคัญก็คือ อาภรณ์สีขาว อันนี้แทนความบริสุทธิ์จริง ๆ ปราศจากกิเลส ความรู้ที่สว่างไสวัย คุณธรรมฝ่ายดี หรือสัตวกุณะ
ค่ะ
พิณหรือวีณา อันนี้ไม่ใช่แค่เครื่องดนตรีนะครับ แต่เป็นสัญลักษณ์ของศิลปะ ความกลมกลืน เสียงแห่งจักรวาล การปรับจูนตัวเองให้เข้ากับความรู้ความจริงสูงสุด การดีดพิณคือการสร้างความสุนทรียศาสตร์ สร้างระเบียบ คัมภีร์ก็แทนพระเวท ความรู้ทุกแขนงทั้งทางโลกทางธรรม เป็นสัญลักษณ์ของการเรียนรู้ สติปัญญา เหตุผล
อืม
รู้ทางจิตวิญญาณ ท่านก็จะประทับบนดอกบัวขาวเช่นกันครับ คือความบริสุทธิ์ การหยั่งรู้ และพาหนะคือหงส์ขาว อันนี้เป็นสัญลักษณ์ที่เด่นมากครับ หงส์ในตำนานอินเดียเนี่ยมีความสามารถพิเศษในการแยกน้ำออกจากนมที่ผสมกันได้ ที่เรียกว่า นีระกสีระวิเวก ซึ่งเป็นอุปมาถึงวิเวก หรือความสามารถในการแยกแยะสิ่งที่เป็นจริงออกจากสิ่งลวง สิ่งดีออกจากสิ่งชั่ว หรือแก่นสารออกจากเปลือกนอก นี่คือคุณสมบัติสำคัญที่สุดของปัญญาที่แท้จริงเลยครับ นอกจากนี้หงส์ก็ยังสื่อถึงความสง่างาม ความบริสุทธิ์ อิสรภาพในการเดินทางไปในแดนแห่งความรู้ด้วยครับ
โห พอลงรายละเอียดแล้วเห็นชัดเลยนะคะว่า รูปเคารพไม่ใช่แค่รูปปั้นเฉยๆ แต่คือแผนภาพเชิงสัญลักษณ์ที่บอกเล่าคุณสมบัติบทบาทของเทพองค์นั้นๆเลย แล้วพอทั้งสองพระองค์ปรากฏคู่กัน ก็ยิ่งตอกย้ำภาพของผู้สร้างที่ต้องอาศัยปัญญาอันบริสุทธิ์ การแสดงออกที่งดงาม เพื่อทำให้การสร้างนั้นสมบูรณ์จริง ๆ
ถูกต้องครับ เป็นการผนวกรวมของเจตจำนง หรือ will intention คือพระพรหม กับปัญญาหรือ wisdom expression คือพระสรสวดี ซึ่งเป็นรากฐานของการสร้างสรรค์ทุกสิ่งเลยครับ
ค่ะ คือจริงๆ ก่อนจะสรุปนะคะ คิดว่าการที่เราได้ไล่เรียงเรื่องราวมาตั้งแต่แนวคิดศักติ ตำนานต่างๆ ทั้งที่เป็นชายา เป็นธิดาความขัดแย้ง จนถึงความเป็นอิสระ การตีความเชิงสัญลักษณ์ รวมถึงเหตุผลเบื้องหลังการบูชา รายละเอียดทางปฏิมานวิทยาเนี่ย ก็น่าจะทำให้เราเห็นภาพรวมที่ค่อนข้างครบถ้วนแล้วนะคะ คิดว่าไม่จำเป็นต้องเล่าซ้ำเป็นนิทานอีกรอบ เพราะแก่นสำคัญมันกระจายอยู่ในทุกส่วนที่เราคุยกันมาแล้ว
เห็นด้วยครับ การทำความเข้าใจแต่ละแง่มุมไปพร้อม ๆ กับการตีความ น่าจะช่วยให้เห็นภาพรวมและความเชื่อมโยงได้ดีกว่าการเล่าเรื่องยาวๆที่เดียวครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาถึงช่วงสุดท้ายกันดีกว่า เรื่องราวทั้งหมดของพระพรหมและพระสรัสวดีนี้ สอนอะไรเราหรือให้แง่คิดอะไรกับชีวิตในปัจจุบันได้บ้างคะ
ครับผมคิดว่าแก่นสำคัญเลยคือ เรื่องนี้เป็นเหมือนอุปมานิทัศน์ หรือ allegory ของกระบวนการสร้างสรรค์ และการดำรงอยู่ของความรู้ในตัวเราทุกคนนะครับ พระพรหมเนี่ยเป็นตัวแทนของแรงกระตุ้นในการสร้าง ความคิดริเริ่ม จินตนาการ เจตจำนงที่อยากจะสร้างสิ่งใหม่ ๆ ขึ้นมา ซึ่งมันมีอยู่ในมนุษย์ทุกคนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการสร้างงานศิลปะ การแก้ปัญหา การเริ่มธุรกิจ หรือแม้แต่การสร้างครอบครัวก็ตาม
และพระสรัสวดีก็คือปัญญาและการแสดงออกที่จำเป็นในการทำให้แรงกระตุ้นนั้นเป็นจริงขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือสติปัญญา ความรู้ความเข้าใจ ทักษะในการสื่อสาร การจัดระเบียบความคิด ความสามารถทางศิลปะ วาจาที่ทรงพลัง ที่จะแปลงความคิดนำมาทำให้กลายเป็นรูปธรรมที่มีความหมาย มีความงาม มีระเบียบ การทำงานร่วมกันของสองพลังนี้ จึงจำเป็นอย่างยิ่งครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม ถ้ามีแต่ไอเดีย แต่ขาดความรู้หรือทักษะในการลงมือทำไอเดียนั้นก็อาจจะไม่เกิดผล หรือถ้าลงมือทำไปโดยขาดปัญญาชี้นำผลลัพธ์ก็อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรครับ
แต่ในขณะเดียวกันตำนานที่พระสรัสวดีแยกตัวเป็นอิสระ แล้วก็ได้รับการบูชาอย่างสูงส่งเนี่ย ก็ย้ำเตือนเราถึงคุณค่าของปัญญาในตัวเองด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ มันบอกเราว่า ปัญญา ความรู้ความจริงนั้น มีคุณค่าในตัวเอง เป็นสิ่งที่สูงส่ง บริสุทธิ์ มีธรรมชาติที่เป็นอิสระ ไม่ควรถูกครอบงำด้วยอัตตา ความหลง หรือความปรารถนาที่ไม่เหมาะสม ปัญญาที่แท้จริงควรจะไหลเวียนอย่างเสรี เพื่อประโยชน์แก่สรรพสิ่ง การบูชาพระสรัสวดีจึงไม่ใช่แค่การขอพรเรื่องเรียนเก่งเท่านั้น แต่เป็นการเตือนใจให้เราแสวงหา พัฒนาและเคารพในคุณค่าของปัญญา แล้วก็ใช้ปัญญานั้นอย่างถูกต้องดีงามด้วยครับ
เป็นบทสรุปที่เชื่อมโยงกับชีวิตได้ดีมากเลยค่ะ ก่อนจะจากกันในวันนี้ ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ลงนำไปขบคิดต่อกันดูนะคะ ลองพิจารณาในชีวิตของเราเองดูค่ะว่า ความสมดุลระหว่างแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ที่เปรียบเหมือนพลังของพระพรหมกับปัญญา การเรียนรู้และการแสดงออกที่เป็นดั่งพลังของพระสรัสวดีนั้น ตอนนี้เป็นอย่างไร เราใช้สองพลังนี้ร่วมกันอย่างกลมกลืนดีหรือยัง และที่สำคัญเราให้คุณค่ากับปัญญาที่เป็นอิสระ ไหลเวียนอย่างเสรี และไม่ถูกครอบงำด้วยอัตตามากน้อยแค่ไหนคะ การลองค้นหาคำตอบนี้ อาจจะนำไปสู่ความเข้าใจในตัวเองและโลกรอบตัวที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นก็ได้ค่ะ